ตัวนี้คือ Hybrid Premium ครับ Hybrid Premium Safety นะครับ สีดำรถผมเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ สีดำสวยๆเลยพี่มีหลังคาซันรูฟ มีหลังคาซันรูฟ นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รถปี 2021 warranty แบตเตอรี่ 10 ปีนะครับ สีดำคันนี้ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาค่างวดเนี่ยผมบอกเลยว่าเบาแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆฟิวท่านเลยนะครับ อยู่ผมเดนทออโต้นะครับ วันนี้จัด Toyota Corolla Cross นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ ที่มีหลังคาซันรูฟนะครับ ฝาท้ายเป็น Kick Sensor นั่นเอง นะคันนี้เป็นโฉมปี 2021 นะครับ เป็นโฉมปี 2021 นะครับ ได้สีดำเลขไมล์อยู่ 170,000นะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงนะ รถเป็นรถหน่วยงานนะครับ เราก็เข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็warranty 1 ปี 2031 นะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับ สีดำนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับนะสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 096 535 5153 นะครับ 096 535 5153 นะครับ ตัวนี้เป็น Cross Hybrid Premium Safety นะครับ สังเกตจากโลโก้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีกล้องด้านหน้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้นะปี 21 นะ ได้สีดำตัว Premium Safety นะครับ ได้หลังคาซันรูฟคือออปชั่นต้องบอกว่าครบคัน ครบคันและครบเครื่องจริงๆสำหรับคันนี้นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ราคาค่าตัวอยู่ 769,000 บาท 769 นะครับ กับ Hybrid Premium Safety นะครับ มันจะมี โลโก้ด้านหน้าเป็นโลโก้เต็มใช่ไหม แล้วก็จะมีกล้อง 360 องศามาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย นะครับ มันจะมีตัวเรดาร์นะครับ ช่วยจับความเร็วตามคันหน้านะครับ แล้วก็ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ เขาจะมี วิธีการจับของเขาจะมีกล้อง แล้วก็มีตัวเรดาร์ฝังข้างในเนาะ กล้องมันจะอยู่ข้างบนหน้ารถนะโคมไฟเดิมๆนะครับ เป็นเลนสีฟ้ารถได้สีดำนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ นะครับ รัดด้วยยางดันลอปนะครับปี 2024 เลย ได้ปี 2024 เลยนะครับ ยางคันนี้นะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็น two-tone นะครับ รถมันเป็นทรงแบบ crossover นะครับ มันเป็นสไตล์แบบ 5 ประตู เป็นตัว SUV นะครับ มีกล้องที่ด้านหน้า แล้วก็มีกล้องที่ปลายกระจกทั้งสองฝั่งนะครับ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อ รถสีดำสวยๆนะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ เบอร์ 80 นะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะครับ เบอร์ 80 สวยๆ เดิมๆนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น Corolla Cross นะครับ ดวงแดงๆ แบบนี้นะครับ รวมถึงนะครับโครเมียมนะ เส้นสันประตูโครเมียมตรงนี้ผมชอบดีไซน์ตรงนี้มากเลย ดีไซน์ตรงนี้ นะ มันเป็นเส้นโครเมียมใช่ไหม แล้วมันก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย มันก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย นะครับ นะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ สีดำ นะครับ สวยๆ เดิมๆ นะครับ โลโก้ Hybrid อยู่ครบ โลโก้ Hybrid อยู่ครบ นะครับ ฝาท้ายมันเป็น Kick Sensor นะครับ แต่ผมไม่น่าจะได้เอากุญแจมา แต่ผมลองคลิกให้ดูก็ได้กุญแจอยู่ในกระเป๋าพอดี นะครับ โลโก้ Hybrid อยู่ครบ โลโก้ Corolla Cross อยู่ครบนะครับ โคมไฟมันก็จะเป็นโคม smoke ด้านท้าย นะครับ มันก็จะเป็นโคม smoke ด้านท้ายนะครับ ตัดกับดวงสีแดง นะครับ นะตัวรถเนี่ยได้สีดำนะครับใครหาอยู่นะครับโฉมนี้นะติดต่อได้เลยนะครับ 096-535-5153 นะครับ 096-535-5153 นะครับกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับรถสวยๆแบบนี้พี่นะมีแหลกหลังคานะครับแล้วก็มีตัวเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับเดี๋ยวผมลองคลิกให้ดูนะไม่แน่ใจว่ามันติดไหม นะไม่ได้คลิกหลายคันละไม่ได้คลิกนานละนะครับ จะเปิดเป็นไฟฟ้าเอาแล้วกัน นะครับจะเปิดเป็นตัว ไฟฟ้าเอาแล้วกันนะกุญแจน่าจะอยู่ในรถหรือยังไง นะครับเดี๋ยวกุญแจแป๊บหนึ่งครับ นะ ตัวนี้ นะครับ นะตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ Hybrid Premium Safety นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ นะฝาท้ายมันเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยนะครับมันก็จะมีกล้องถอยมาตรงนู้น นะมีกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้มันจะได้ในเปรียบในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระ นะครับมันจะกว้างนะเดี๋ยวเราทำสปาให้นะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย นะครับเพราะว่าเบาะแถวเนี้ย ของคอร์สเนี่ยมันพับได้ นะครับมันพับได้ นะครับแล้วก็มีตัวหลังคาสลูปอยู่ใต้นู้น นะครับแล้วก็จะมีแผ่น เนี่ย กันเสียงกันกลิ่นกันอะไรของเขานะครับแล้วก็ โครงสร้างตัวรถ เม็ดอาร์คเดิม ซีลทุกอย่างเดิมหมด นะครับ นะรอยพับรอยตะเข็บอะไรต่างๆนะครับหัวน็อตมีแกะซ่อมคันนี้น่าจะมีซ่อมฝาท้ายมานิดหน่อย นะครับก็แจ้งเลยนะครับให้ทราบนะครับแต่ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิม นะครับพวกซีลอะไรต่างๆเนี่ยเดิมหมด นะพวกซีลอะไรต่างๆเนี่ยเดิมหมด นะฝาท้ายอาจจะมีแกะซ่อมมานะเราก็แจ้งอย่างนี้เลยนะครับก็ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับก็ราคาค่าตัวอยู่ 769,000 บาทนะครับ 769,000 บาทนะครับกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับ นะนี่เป็นไง มีซันรูฟนะเบาะภายในเป็นโทนสีแดงสีดำแบบนี้ นะครับเป็นรถที่น่าใช้งานนะตอนขับครั้งหนึ่งผมยังชอบเลยยังถูกใจเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยความประหยัด นะครับแล้วก็ห้องโดยสารที่แบบก็นั่งดีประมาณหนึ่ง นะครับไม่ได้ถึงกับสบายมากนะครับแต่จะได้เรื่องดีไซน์ตัวรถ นะครับสำหรับใครที่แบบ ชอบขนของขนกระเป๋าขนของต่างๆนะครับได้หมดและเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับสีเทาเอ้ยสีเทาไอแท็บสีเทายังอยู่ขออภัยตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีดำสวยๆเลยนะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับเบาะไฟฟ้า นะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นะสวยๆกิ๊บๆเลยพี่เลขไมล์170,000นะครับเลขไมล์170,000นะครับหน้าจอเนี่ยก็จะมีครบถ้วนเลยสำหรับคันนี้เนาะ ก็จะมีตัว ล็อกความเร็วนะครับจะใช้พร้อมกับตัว Adaptive ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้พร้อม กับตัว Lane Keep ก็ได้นะครับใช้ได้หมดนะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function 3 ก้านนะครับแล้วก็ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝน ออโต้ นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเปิดเรือนไมล์ให้ดูครับ นี่เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ของเขา นะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เลขไมล์ 172,000 นะครับ69 กิโลนะครับหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ เป็นจอปี 21 นะมันต่อรู้สึกมันจะต่อได้นะกับตัว Apple CarPlay นะครับมีกล้องถอยมีกล้อง 360 องศาให้ นะครับถ้าเผื่อใครแบบ อยากดูอยากวิธีการใช้อะไรต่างๆนะครับหน้าจอตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ นะครับมันจะมีรูปอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็แอร์เป็นอัตโนมัติ แอร์เป็นออโต้ นะครับแอร์จะเป็นออโต้ นะครับจะเป็นแบบว่าแยกอิสระนะครับซ้ายขวานะมันเป็น dual zone เห็นไหม นะครับแล้วก็มีตัว โหมดการขับขี่เนาะมี Drive Mode เนี่ยจะมี 3 โหมดนะครับมันจะเป็น Eco Normal นะครับ Sport แล้วก็โหมด EV ล้วนนะครับ นะเกียร์ก็จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะเป็น P R N D B ก็คือเหมือนเกียร์ low ปกติ นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับแต่ราคาค่าตัวก็ถือว่าโอเคนะ 769,000 บาทนะครับกับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับกับรถสีดำสวยๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างประตูเดิมหมดนะเท่าที่เห็นเมื่อกี้มีแค่ฝาท้ายเนาะที่เดียว นะครับที่แบบว่าเป็น เขาเรียกไงนะแกะซ่อมฝาท้ายแล้วกัน นะครับผมก็ชี้แจงหมดนะก็ไม่ได้มีแบบว่า ปกปิดอะไรนะครับห้องเครื่องก็ห้องเครื่องเดิมนะครับฝากระโปรงหน้านี้เดิมนะครับ นะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะเพียงแต่ว่ารถผมเพิ่งซื้อมานะครับยังไม่ได้ clean เลย นะครับยังไม่ได้ clean เลยนะครับก็จะได้เห็นตัวโครงสร้างกันเต็มๆนะจะได้เห็นตัวโครงสร้างกันเต็มๆนะครับสวยๆเนียนๆนะใครหาอยู่นะครับกับ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะแบตเตอรี่ก็รับประกันถึงปี 2031 นะครับคันนี้ก็มีอินเวอร์เตอร์มีอะไรให้เรียบร้อย นะครับนะใครหาอยู่ก็โทรเข้ามาได้เลยครับ 096-535-5153 ครับ